โอเค แป๊บนึงแป๊บนึง ปรับมุมกล้องก่อน โอเคนะครับ ก็ขอกราบสวัสดีท่านผู้ชมทุกท่านนะครับผม พบกับผมอีกเช่นเคย มอสซ่าคุงคนเดิมนะครับผม โอเคนะครับผม ก็หลังจากที่ผมไม่ค่อยได้ทำคลิปก็สำหรับวันนี้ก็เราก็จะมาพูดเกี่ยวกับที่ผมไม่ได้ทำคลิปมา 2-3 วันแล้วนะครับผมนะครับ โอเค เดี๋ยวเราจะไปเริ่มต้นที่หนึ่งเลยนะครับ โอเค อย่างแรกนะครับ ที่ผมไม่ได้ทำคลิปก็คือ ผมไปเข้าค่ายลูกเสือนะครับ 2-3 วัน 2 คืนนะครับผม เนี่ยก็เพิ่งกลับมานะครับผม ได้สักพักแล้วนะครับผม เนี่ยก็ขออภัยกันจริงๆด้วยนะครับ ที่ไม่ค่อยได้ทำคลิป 2-3 วันแล้วนะครับผม ก็วันนี้ผมก็จะทำคลิปนะครับผม ไปเรื่อยๆนะครับผม ก็อย่าลืมกดซับนะครับผม ถ้าชอบก็อย่าลืมกดไลค์นะ ก็โอเคนะครับ ที่ผมห่างหายไปนะ ก็มาบอกแค่นี้นะครับผม ถ้าว่าไปนั่นก็สนุกนะครับ ก็ค่ายลูกเสือ ได้ฝึกความอดทนนะครับผม แล้วก็ความมีระเบียบเรียบร้อย ความสามัคคีนะครับผม นะครับ ก็ได้ไปประมาณ 14 โรงเรียนนะครับ กลุ่มโรงเรียนตากสินนะครับผม นะครับผม โอเคนะ ก็ใครได้ธงเขียวก็จะผ่าน กลุ่มผมได้ธงเขียวแล้ว ผมผ่านครับ ผมก็ไม่ต้องเข้าค่ายอีกนะครับผม นะครับผม ก็สำหรับคลิปนี้ขอตัวลาไปก่อนนะ ก็มีแค่นี้นะครับผม ก็มาบอกเรื่องสั้นๆแค่นี้นะครับ ก็ชอบอย่าลืมกดไลค์ กด Subscribe นะครับผม นะครับ ก็สำหรับคลิปนี้ขอตัวลาไปก่อนนะครับ สวัสดีครับ